โอ้ยกลายเป็นแซมมวยรวยแผลแตกละบัดอีเมียกูเอ่ย
เลยบ่มันธรรมดาเลยเลย
เศร้าเศร้า
ที่จริงแล้วมันมันเป็นน้ำพี่เลี้ยง
แขนน่วมซะ
พี่เลี้ยง
บ่ต้องส่งอีกต่อไป
เอาจอยแก้ทางมวยให้บ่ถือ บอกเขาอย่างเดียวมิแต่กาดจะตกกับกาดจะตกเขาก็เตะหมดหมดจน
เป็นน้ำพี่เลี้ยง เสื้อพี่เลี้ยงแพ้เลย
เฝ้าพื้นเรื่องหมัดเรื่องมวยคอยซกจนรวยรวยบาดรวยแผล ครั้งแรกซกกับหลังสวนเขาเตะลมทวนหัวดวนเขาแจ
พี่เลี้ยงบอกมึงอย่าแพ้ลุกขึ้นแจ้ลุกทะแม่หนิงหนอ
พี่เลี้ยงบอก โอ้ยแม่งหินหอยออกตาลงหอดมุมแล้วล่ะเอา
ลุกลุกไอ้ลุก
แก้ทางมวยให้นะ
บ่ยากหนึ่งสองหนึ่งสองกาดจะตกสวย
หนึ่งสอง
อ่า
กาดจะตก
อ่า
ลุกขึ้นด้วยศักดิ์ศรีทรายพร้อมตาไล่เห็นคนทอกระป๋อง คัดแถวสกมัดดังปอกตามพี่เลี้ยงบอกหนึ่งสองหนึ่งสอง แต่คอยละบ่สมใจปองมัดหนึ่งสองเข้าทองกรรมการ
บ่มื่นตาบ่ขึ้นไปตีทองกรรมการ
จักแล้วเพราะน่ะถือกรรมการล้มลงลุกขึ้นและเครียดให้คอยวะลีเนี่ย
เครียดก็ไปตีเขา
คอยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการใส่หัวสั่งเฮา
อย่าไปเสียใจการต่อยมวยมีแพ้มีชนะเนาะลุงหนวดเนาะแพ้ทีนี้ไฟหนาวก็แจ้งไม่เป็นบ่ล่ะ
เที่ยวนาสบายเด็กน้อยกระดูกอ่อนๆหมู
เออ
อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
ไผล่ะ
ซิ่งแซมกับรัตนพล
เออ
บ่ท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเป้ากติกา
นักมวยผีบ้าต่อยมวยในไปหากัดหูเขา
มันขวดบ่ว่างบ่มีทางแก้เว้ย
กอดว่าเขาหาทางแก้นะที่
เอาแก้แบบไหนเอา
เอ้าพี่บอกซะละหนึ่งสองหนึ่งสองกาดจะตกกะเหลือแล้ว
เข้า หนึ่งสองเจ้าละคอยคนกี่ทางอยู่นั่น กาจะตกกาจะตกดูคางคอยมุนหมดเสียแซมย้อนเจ้านั่นแหละแก้ทางมวยบ่มีหยังมีแต่หนึ่งสองกับกาจะตก คอยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการใส่หัวสั่งเฮา
ตกมวยจังเจ้าดิเขาบ่ให้ดอกแซม
คือบ่ให้ฮะ
มีแต่คอยได้ใจเสียมาบ่
เสี่ยวไปหยังเลยเนี่ย
ไปอัดน้ำหน้าตอนแนว
หาบอกเลยเอาไงก็ได้ อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
พวกไผ
ซิ่งแซมกับรัตนพล บ่ท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเป้ากติกา จักเถือนเนาะ ได้เงินแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังบ่ได้เงินบ่หัวซ่า ที่หลังจะมาอาศัยข่อยเด้อ